ตามหาความรักมันหดหู่มาตามหาความรู้กับครูไหมอ่า โอ้ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยนักเรียนชั้นม.สาม ที่น่ารักของครูเป่านะครับ หยุดอยู่บ้านแบบนี้ยาวนานเลยในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเห็นนักเรียนทุกคนเนี่ยโหโหยหาแต่ความรัก แล้วเป็นยังไงลืมตำราหนังสือกันหรือยังเอ่ยไหนๆก็จะเปิดภาคเรียนแล้วนะครับครูเนี่ยเลยมีบทกลอนเนี่ยมาฝากนักเรียนสักหนึ่งบทด้วยกันนะครับตามหาความรักมันหดหู่มาตามหาความรู้กับครูไหมอ่าสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักสำหรับครูเป่านะครับเราก็ได้เรียนกันมาตั้งแต่ชั้นม.หนึ่ง ม.สอง นะครับแล้วก็ตามมาด้วยชั้นม.สาม สำหรับในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับวิชาที่นักเรียนจะได้ร่ำเรียนกับครูเปาเนี่ยมีชื่อว่ายุวกวีอ่าพอได้ยินคำว่ากวีเนี่ยเราก็จะนึกถึงท่านสุนทรภู่ใช่ไหมครับและสิ่งที่นักเรียนคิดอยู่ในใจเนี่ยถูกต้องแล้วครับในรายวิชานี้เราจะมาทำความรู้จักกับ คำประพันธ์ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้งฉันกาบกรแล้วก็ร่ายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราต้องหัดตีความจากวรรณคดีประเภทต่างๆรวมถึงไฮไลท์เลยนะครับนักเรียนจะต้องเป็นยุวกวีตัวน้อยของครูเป่านะครับโดยที่เราจะมาร่วมกันแต่งคำประพันธ์ประเภทต่างๆเลยอ่าพอได้ยินแบบนี้เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ยตื่นเต้นดีใจเสียใจหรือว่าหดหู่ นักเรียนไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้แล้วว่าเรียนกับครูเปาเนี่ยมีแต่ความสุขความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเอาเป็นว่านักเรียนเนี่ยคงจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะพาไปรับชมนะครับวิดีทัศน์เนื้อหารายวิชายุวกวีนะครับว่านักเรียนจะต้องเรียนในเนื้อหาอะไรบ้างจะต้องมีการเตรียมตัวในส่วนไหนบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมพร้อมๆกันดีกว่าครับ สำหรับรายวิชายุวกวี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามภาคเรียนที่หนึ่ง ศึกษาความหมายของบทร้อยแก้วบทร้อยกอง และจำแนกความแตกต่างของงานเขียนทั้งสองประเภทได้อย่างเข้าใจ มีความรู้เกี่ยวกับประเภทของคำประพันธ์แต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นโคลง ฉันท์ กาพย์ กลอน และร่าย โดยศึกษาหลักการแต่งคำประพันธ์ และนักเรียนต้องฝึกแต่งคำประพันธ์ ประเภทโคลงสี่สุภาพ กาพย์ยานีสิบเอ็ด กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด และกลอนสุภาพ นอกจากนี้ นักเรียนต้องรู้หลักการถอดคำประพันธ์ และการตีความ สามารถสรุปความจากการอ่านงานประพันธ์อย่างหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนการตีความ การถอดความ อีกทั้งประเมินค่าบทประพันธ์ จากนั้นนำหลักการแต่งคำประพันธ์มาใช้ เพื่อให้สามารถนำความรู้จากการแต่งคำประพันธ์ มาผลิตงานเขียน และสร้างงานเขียนได้อย่างสร้างสรรค์ นอกจากนี้ ควรมีมารยาทและคุณธรรมในการใช้ภาษา กลับมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับเนื้อหารายวิชาที่นักเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อเรียนรู้กัน ต้องบอกว่าน่าสนุกใช่ไหมเอ่ย แน่ สนุกอยู่แล้วครับ เรียนกับครูเปาทั้งทีเนาะ ยังไงเนี่ย ถ้านักเรียนคนใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามพูดคุยกับคุณนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ ยังไงเนี่ยก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะมีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาไทยกับครูเปานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนที่จะไปเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว ขอนักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปไหนเนี่ยก็ใส่แมสออกจากบ้านทุกครั้งเลย ล้างมือให้สะอาดและใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันตัวเองจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และหวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับ ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ